สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเดี๋ยวก็เจอกัน รอบบ่ายด้วยครับมื้อนี้มื้อนี้มา มาคนเดียวได้อพี่น้องเพราะว่า คู่ขาไอ้บอนคู่ขา <laughs> สาวกิมเขาตัดต่อวิดีโออยู่บ้านนะครับผมก็เลย มาหาเราเห็ดผู้เดียวพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดพวกเห็ด เผิ่งขมเนาะครับเนาะ เห็ดเผิ่งขมเห็ดตับเต่ามันออกนะครับก็เลย มาหารอเบิ่ง แต่ก็มามาเจอบ่อนเขาแล้วแหละ เผิ่งขมพี่น้องออกแล้วไอ้เห็ดตับเต่าด้วยครับ
ได้บ่เฮ็ดตับต่อ
โอ้ยกำลังมาเก็บนี่
ไป
นี่เห็ดตับเต่า พ่อ
สิมาเกินเลาะๆจังซี่แหละเฮ็ดตับเต่า บ่ได้เบิ่งทางน้องทางพุ่นบ่
ใช่ กำลังสิไปเลยมาเก็บเอานี่ก่อนนี่
ใช่เบิ่ง
นี่
อ๋ออืมอ่ะ
ได้บ่ไข่มดแดง
พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
อืม
อิหยัง หึ อิหยัง
เห็ดนี่ดิ
บ่นั่นน่ะ
สองดอกกันด้วยครับ ดอกกำลังงามเลยพี่น้องเดี๋ยว พอผมบ่ได้ตะกร้ามานะครับจะเอาใส่ถุง ผมก็แค่มาเบิ่งว่ามันสิมีหรือบ่มีผมก็เลย เอาเป็นถุงพลาสติกมาใส่เอาพี่น้อง ใส่ถุงพลาสติกเอาเด้อครับ นี่ดอกนึงพี่น้อง โอ้มองนี่ดอกขาใหญ่ครับพี่น้อง งามเลยครับ ใส่ถุงไปเลยพี่น้อง ก็สิรอเบิ่งบ่อนที่เคยเก็บเด้อครับเห็ดตับเต่านี่ โอ้นกกันนี่มายามได้เห็นแต่เขาห่วงแบบนี้เองครับแต่เขา เขาห่วงพื้นที่เขาบ่ครับนี่ เบิ่งนกนี่เขาบินตามผมมาครับ โอ้ เขา ตื่นกระทวงยังเขาครับ เบิ่งนี่มีดอกเดียวพี่น้องดอกใหญ่บักใหญ่เลย ดอกบ่ใหญ่ครับแต่ว่าขาใหญ่ สองดอกสองดอกบ่แม่นดอกเดียวสองดอกพี่น้องเดี๋ยวหาทางเขาเอาก่อนครับ พุ่นในใน มันจะมีสองดอกมีสามดอก แล้วก็อยู่พูนี่พี่น้องข้างนอกพุ่น สองดอกครับ ดอก สงสัยกำลังขึ้น แล้วก็ข้างในนี่สองดอก เห็ดเห็ดกำลังขึ้นนี่กำลังงามเลยเลยครับนี่ กำลังงามเลยครับ นี่ ดอกแข็งโป๊กเลยเห็ดนี่กำลังอ่อนๆเลยเลยครับนี่ ถ้าเข้าบานเห็ดมันจีบ่เสียบเลยครับเห็ดตัวนี้ นี่กำลังบานเลยกำลังพอดีเลยครับ ถ้ามือนก็สิดอกใหญ่กว่านี้เด้อครับ กำลังพอดีกินเลยครับ ผมย่างเข้ามานี่ผมคือบ่เห็นเห็ดอยู่นี่พี่น้อง กำลังขึ้นเลย งามเลย ผมย่างมาแต่ผมบ่เห็น ตาบ่ดีบ่พี่น้องเฒ่าแล้วบ่ นี่ครับ เดี๋ยวกองไปก่อนเพราะผมเอาถุงพลาสติกมานะครับบ่ได้เอาตะกร้ามา พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆเลย นี่ผมจะได้จังย่างเข้ามาผมบ่เห็นเห็ดหมู่นี้ งามๆเลยครับ อือ ขาใหญ่ครับพี่น้องขาเห็ดนี่ งามเลย ก็จะเคลียร์เคลียร์ทางเข้ามาได้แล้วบ่เป็นสองดอกเลยครับ มีอยู่สี่ดอกพี่น้อง พี่นะครับมีอยู่สี่ดอก ตอนแรกมองเห็นมาเนี่ยมันมีสองดอก เห็ดหมู่นี้สิเกิดประมาณเมื่อคืนหรือเมื่อวานนี่เลยครับ ทำนี่กำลังกำลังพอดีกินเลยครับ นี่ครับ เนาะ งามเลย ก็เรียกว่า เนี่ยมามีสองตอนมาเก็บมีสามครับอีกดอกหนึ่ง ในในสิพี่น้อง สามดอก วันนี้สิบก็ดอกเลยครับมีแต่แบบ กำลังพอดีพอดีเลยพี่น้องงามเลยครับ พี่น้องมีแต่ดอกแบบตะมุตะมีเลยนะครับ งามเลย เออดอกงามเลย ผัดน้ำมันหอยนี่กำลังพอดีเลยครับดูนี่ ดอกใหญ่ๆ ผักน้อง มาต่อครับ นี่ก็มีเลยพี่น้อง สองสามดอกครับน้อยๆตอนนี้ผม ผมเมียบอยู่เลยพี่น้องบ่ได้นั่ง <laughs> อาจที่เนี่ยบ่เก็บบ่ถนัดนะครับ อื้อ ไหนๆก็มาแล้วเก็บอะครับ ตอนนี้นอนนอนเก็บด้วยพี่น้องบ่ได้นั่งเลยครับ สังเกตตะเคียนเขาครับ เห็ดตับเต่านี่ถ้าดอกเขาบ่ทันใหญ่ดอกน้อยๆเท่าที่พบขนาดที่พบเก็บนี่ มันสิแนมยากเลยครับ เมื่อกี้เขาแนมเห็นข้างในเห็นดอกเดียวเขาก็ไปไปเจอสี่ห้าดอกก็มี พอเอามันมันมันดอกมันหน่อยแล้วมันก็เสียกับกลบกลืนกับธรรมธรรมชาติแห้งนะครับ ดอกนี้ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง แนมแนมเกือบบอกว่าเป็นเห็ดตับเต่า งามๆเลย นี่ ดอกกำลังงามเลยพี่น้องไม่แต่รุ่นเดียวกันเลยครับเห็ด งามๆเลย เจอแล้วพี่น้อง งามเลย นี่เดี๋ยวเห็ดตับเต่าล้วนๆได้ด้วยครับมื้อนี้ โอ้หัดตั้งใจมาหาเห็ดตับเต่าอย่างเดียว ต้นหัวหาย เหลือแต่ขา กำลังพอดีกินเลยเลยครับเห็ดจะมี ส่วนดอกนี้ ดอกนี้งามเฮง ปาดเชือกเขาทิ้งไว้พร้อมด้วยครับ ดึงนะ อือ เบิ่งพวกนี้เพชรพวกนี้เขาจะมีหลากด้วยครับ เขาจะมีหลากคือต้นไม้เลย จักสิผมบอกผิดหรือบอกถูกครับแต่มันก็เป็นหลากของของเห็ดเลย สังเกตเบิ่งเดียวไหม นี่ครับดอกกำลังงามเลยพี่น้อง นี่มาคนเดียวก็ได้ ประมาณนี้ได้ครับพี่น้องดอกงามๆเลยครับ มาคนเดียวรอบบ่ายก็ถือว่าได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง ประมาณกิโลนึงแหละครับอยู่นี่ เดี๋ยวก็เข้าบ้านกันได้ครับ เห็ดตับเต่าเขาจะออก ตามลักษณะ ริมหนองแบบนี้ด้วยครับ หนองที่มี ต้นไม้ขึ้นทั้งขางแบบนี้ เพื่อนๆเคยถามมานะครับว่าครับมันขึ้นน้ำต้นอย่างมากะ ผมก็บอกบ่ถูกนะครับว่ามันจะขึ้นน้ำต้นอย่างไง เพราะว่าต้นไม้ริมหนองก็มีอยู่มากมายหลายชนิดนะครับ แต่บอนใดที่เขาเคยออกเขาก็จะออกประจำเลย มื่อนี้ก็ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวก็เข้าบ้านกันครับผม มาคนเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่ เอฟ ซี บางคนบอกกดขามโฆษณาให้ด้วยครับก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ